เพราะว่านี่อ่ะแฟนเก่าพี่ไงล่ะ
ฮะ
อะไรนะครับ
เออช่างมันเถอะตอนเนี้ยช่วย
ต่อหม้อซื้อเปล่า
ก่อนได้วะ
จบเรื่องข้าวไปเรื่องชู้สาว
เป็นงั้นไป อ้าว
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 ไม่ใช่ผมไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักครับอันนั้นใครก็ไม่รู้ครับ
เอาเฮ้ยเอ้ยมาช่วยเขาหน่อยดิ
นี่พี่ลี
เฮ้ยคุณเป็นอะไรกันเนี่ย
พี่ลองถามอับดุลดูเอ้ยเขาเหมือนอับดุลอ่ะเขาเหมือนคนรู้ทุกเรื่อง
ทำไมถึงแต่งตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพวกท่านแต่งตัวแปลกประหลาดยิ่งกว่าข้าอีกนะ
ทำไมท่านโลก
มีอะไรเหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
ตามหาอะไรหรือ
ไหนครับ
เขาตาม
ต้องหาตามหาอะไร
ดับประดับประดับเงี้ยวเงา
ท่านลงมาเถอะมันดูไม่งามท่านนุ่งสั้น ลงมาเถอะ
อันหลัง
สั้นด้วย
เดี๋ยวไม่แต่สหายหัวแดงยังไม่ได้เข้าแดกเลยนะน่ะ
ใช่
อย่างนี้เรื่องอื่นไม่ค่อยคุยกันเดี๋ยวให้น้าผมกินข้าวก่อน
ใช่
ท่านต้องใช้มือกินข้าวใช่ไหม
ข้าถามเลยอันนั้นแฟนเก่าท่านเหรอ
สว่างมีเก่าท่านเหรอเนี่ย
ไม่แล้วแฟนใหม่เขามา
ใครเหรอ
นั่นน่ะข้างหลังแล้วเขามาเอาเรื่องหรือเปล่าน่ะท่าน
ข้าไม่รู้
ท่านไปแอบ
อันนู้นแม่มะลิ
ไม่ท่านไปแอบโลสำเภาอะไรมาหรือเปล่า
ไม่นะข้ายังไม่ได้ขึ้นเรือน
เอางี้นะนายใกล้ตายยังเนี่ย
ไม่ท่านบอกข้าว่าท่านน่ะมาจากอะไรนะเรือบินเฮียเหล็ก
ศรีอยุธยา
เฮียเหล็ก
มาจากไอ้นกเฮียเหล็ก
แล้วเขามาเอาเรื่องท่านเนี่ยท่านไปโลสำเภาใครมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ข้าจากกับแม่มะลิที่วัดสตรีน่ะ ใช่แล้วเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันหนาเรา
ได้โลไหมล่ะ
อะ
ได้โลไหม
โลข้าไม่ได้โลหนา ใช่
แต่ท่านทำตัวมีพิรุธอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ที่ข้าทำตัวเยี่ยงเนี้ยเพราะว่า
ข้าต้องสอบปากคำ
วันนั้นแม่มะลิเขาเดินมาอย่างเงี้ยข้าโดนแม่ยายตีหัว
มีแม่ยายด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าข้าไปขืนใจไม่ลูกเขาน่ะ ข้าก็ยังงงอยู่เนี่ยท่าน
ไม่ท่าน
ข้าก็ยังงงอยู่ข้าไปขืนใจเขาได้ยังไงเนี่ย
บ้านเมืองมันมีขืนมีแปรทำไมท่านทำอย่างนั้นแล้ว
ท่านเขาบอกว่าข้าเมาน้ำจันแต่ข้าไม่เคยแดกน้ำจันหนา
แน่ใจได้ไง
นี่ท่านไม่กลัวพวกนครบาลมาจับท่านหรือ
ก็พ่อเขาเป็นผบ.
หนูจะคิด
ผบ.คืออะไรท่านข้าไม่รู้จัก
พี่ เนี่ยจะคิดแล้วเนี่ย
ข้ารู้จักแต่พญา
ในยุคท่านมีผบ.ด้วยหรือ
ยูฟ้าถามชื่อคนนี้ให้หน่อยดิ
มันคืออะไรข้ายังไม่ค่อยรู้เลยน่ะ
ข้ารู้จักนะข้ารู้จักแต่พญานครบาล
พี่
นี่ท่านมาจาก
เขี้ยวใหญ่พี่เขี้ยวยาวชื่ออะไรอ่ะ
มันย่อมาจากอะไรหรือ
พี่ผมทอง
อะไรนะท่านผบ.เหรอ
ใช่
เขาไม่คุย
พี่ทองดี
ดูดิ
อันนี้ใครอ่ะ
พูดไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้จัก
เอาง่ายๆพูดไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้จัก
ขนาดใส่หน้ากากอยู่ยังพูดไม่ได้อ่ะคิดดูนะ
ห่างข้าเถิดนะอย่า
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรไว้สัตว์ผู้หญิงติดแม้กระทั่งใส่หน้ากากแม่งก็ยังติด อะไรเหี้ย
คืออะไรวะเนี่ยอยู่ๆมาเป็นอย่างนี้ได้
ข้าเจอท่านข้าเคยเจอท่านข้าจำเสียงท่านได้ท่านบอก
พี่ชายหัวแดง พี่ราดน้ำมันเหรอครับเนี่ย พี่ราดน้ำมันเหรอพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ครับ
ตามข้ามาเลยท่านช่วยข้าเถอะนะ
ไม่นะ
เขียนว่าอะไรครับ
อะไรนะครับ
เขียนเบอร์ครับเขียนเบอร์
เบอร์พี่เองเหรอเนี่ย
ใช่ครับเบอร์ผมครับ
ผมจะติดต่อยังไงนะคุณนะ
คุณรู้เรื่องคุณก็ถามเสีย
ไม่แต่ตัวนั้นไปไหนแล้ววะ กูว่าแอบไปโลสำเภาไหนแล้ววะ อันนั้น
เอาเบอร์อะไรอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
มันไปไหนแล้ววะมันไปโลสำเภา
คุณคะ
อะไร20อะไร20นะอะไร20นะครับ ตกครับแถวนี้มีอะไร20 20นะครับ
นะเค
โอ้หวยเอ้ย
โอ้คิดถึงจังเลย
แบบลืมกันบ้างก็ได้แบบลืมแล้วแบบว่าแบบ
ลืมแล้วนี่ใคร
เป็นแบบว่าเดินนี่ใครอะอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่ไปไหนของเขาเลยไอ้สัตว์ ไอ้เรากูหลุดเลยคนนี้ใครวะ
ที่นี่ก็ได้แบบมาถามมาหาคน
น้าเราไปที่อื่นบ้างไหม
อันนี้จะเข้าแก๊งเหรอครับ
มาทำงาน
อย่า spoil นะครับอย่า spoil นะอย่า spoil นะอย่า spoil นะ
น้องคุยกับมึงคุยกับน้อง
คุณผู้หญิงครับ อันนี้คุณผู้หญิงมาเข้าแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่เขาจะมาเข้ากับพี่เขา
สวยไหมครับ สวยไหม
นะ
ไป
ทำไมถามที่สวยไหมแล้วผิดอะไรกูผิดอะไรกูถาม
สงสารน้องอ่ะ
สวยสวยไหมครับ สวยไหม
เสียง
ถามที่เฮ้ยมึงเขี่ยกูลงมาทำไมกูไม่ขี้ ฮัลโหล คุณผู้หญิงครับ
ครับ
สวยสวยสวยไหมสวยไหม
ไม่ครับไม่
หมายถึงว่าแบบจิตใจอะครับ จิตใจ
สวัสดีครับ
ดีดีไหมดีไหมครับ ดีไหม
สวัสดีครับพี่แจ็คกี้จากคนดู SMD ครับ
งานดีไหมครับ
พี่
ใครวะไอ้เหี้ย
งานที่เราจะมาทำร่วมกับแก๊งออสตาร์เนี่ยดีไหมครับ
ดีไหม
หมายถึงงานที่แบบเราจะมาทำด้วยกันอย่างเงี้ยงานที่เราทำแก๊งเนี้ยดีไหมครับ
ดีครับ
ดีงานดีใช่ไหมครับ หวานเจี๊ยบ ครับ
นะแก๊งนาตีไม่ใช่หรอไม่ไปช่วยเขาหรอ
ใครครับผมไม่มีครับ ผมใส่เสื้ออะไรเนี่ย ดูเสื้อผมด้วยครับ ไม่มีครับ ตาอะไร SM ดง SMD ไม่มีแล้วครับ
มันหายแล้วนะ
มันหายไปแล้วครับ
เอา
ไม่มีครับ ตอนนี้มีแต่โลโก้ ถ้าผม ใส่โลโก้ได้ผมจะใส่โลโก้พวกแบบ พวก ไอ้หื่นเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหา
ข้างหลังนะติดอะไรเนี่ย
อะไรครับ
เพื่อแม่อะไรเนี่ย
แม่อะไรวะ
เพื่อแม่แพ้ไม่ได้หรือเปล่า
แล้วแม่แพ้ไม่ได้
นั่นแหละ
ตรงนี้พี่ก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันนะน้อง เฮ้ยพี่ชายครับพี่จะลาดทำไมครับพี่ พี่จะระเบิดอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้โหผมยืนคุยอย่างงี้พี่จะระเบิด
หายนะได้หายนะ
เออหายเลยนะบอกก่อนไปแล้วนะ ไปแล้วครับคุณผู้หญิง
ทำอะไรดีเรา
ป้างั้นหนูไปแล้วนะเนาะ
เจอกันนะครับเฮ้ย
ป้าต้องเอา
ไอ้ฟิก
คุณฟิกคุณต่อยผมไหมครับคุณฟิกคุณอย่ามาทำตัวแบบนี้กับผมนะ
เฮ้ยฟิกยาจะตาย
ครับผมจะไปหาเดินเอ้ย
เอามึงเลยไหม นายยิงนะยิงเลยนะยิงเลย
เจ๊ฟิกกูจะตายเอ้า
นายยิงเลยให้
ดูตัวมันเลย
ตัวมึง
เฮ้ยพี่เฮ้ยฮัลโหลฟิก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 เฮ้ยฟิกไปดูเดสูตรขาวเดสูตรขาวเดสูตรขาวเฮ้ยอย่าเหี้ยสูตรขาวเดสูตรขาวเด
พี่ฟิกมีเพียนประชาชนไหมฟิก
ไม่ให้
เอาขอหน่อยจะตาย
พี่ชายครับพี่ชายครับพี่ชายคุ้มกันผมหน่อยนะผมจะเดินไปแบบ แอคสูตรขาวหน่อยอย่างเงี้ย
อะไรนะจะเต็มระบบเลยนะ
แอคหน่อยแอคหน่อย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับใส่เสื้อขาวนี่ชุดโรงพยาบาลหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อสมัยก่อนมีหมอมายืนอยู่นะครับผมก็เลยมานึกว่าเป็นโรงพยาบาลโทษครับพี่โทษครับ
หมออยู่โรงพยาบาลครับ
อ๋อหมออยู่โรงพยาบาลเหรอครับ
ฉีดยาหน่อยครับ
ปกติผมเห็นหมอยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพลิงที่ไหนครับเนี่ย จะไปวางเพลิงที่ไหนครับ
ปล้นครับไปปล้น
ใช่ครับมันจะไปหาโลสำเภาอยู่แถวนี้ครับ พี่ชายครับ เราจะไปไหนดีพี่ เราจะไปหาแบบ หาทำอะไรดีพี่ ไม่พูดแต่ก็เดินตามกู ไปไหนกูยังไม่รู้เลย ว่าไงหมวก
พี่ชายใส่หมวก
นะครับ
ไปเผาอะไรปะเนี่ย
อะไรนะครับ
ว่าจะไปเผาบ้านคนนะครับ
ไปเผาอะไรไหม ก็ว่าจะหาเผาอยู่แถวนี้แหละ เผาหัวมึงอะ หัวมึงฟูอะ มีรถไหมมีรถไหม
ไอ้ละถือไม่เก็บด้วยนะไอ้สัตว์
ใช่มีรถไหม
หน้าผมมีรถตู้อยู่อะ
ตู้เหรอ
ใช่
แป๊บดู